วันนี้เซลล์สุดแซ่บจะมาส่งมอบโปรสุดเซ็กซี่ จะเป็นรถรุ่นไหนโปรไหนวันนี้ไปชมกันเลย แค่จองโปรออนไลน์มาแค่ 1,000 บาท เราลดทันที 10,000 บาท บอกเลยว่าโปรเนี้ยเซ็กซี่พอยังคะไม่ว่าจะเป็นคันนี้ คันนี้ คันนี้ หรือคันนู้นก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ 3,000 บาท
มาเจอโปรสุดเซ็กซี่ของเราอีกหนึ่งโปรสำหรับตรงนี้นะคะ ลูกค้าเป็นโปรของรถกระบะของเรานะคะสำหรับลูกค้าออกรถกระบะกับเราบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆนะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง4เส้นกันเลย และบอกเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นที่ 2.49 กันเลยค่ะ
มาพบกับโปรสุดแซ่บสุดเซ็กซี่ของเรา รถตู้ทึบเชิงพาณิชย์
และรถรั้วเชิงพาณิชย์
ลูกค้าซื้อรถตอนเดียวกับเรานะคะ เรามีโปรแถมตู้ทึบแถมรั้วให้ พร้อมลงหน้าเล่มวิศวะให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ
ย้ำกันอีกรอบนะคะ กับโปรโมชั่นสุดเซ็กซี่กับพวกเราเซลล์แบบแซ่บๆแค่ลูกค้าจองออนไลน์มาแค่ 1,000 บาท เราลดให้ที่ 10,000 บาท และดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89 เท่านั้นเองค่ะ
และสำหรับลูกค้านะคะที่ออกรถรั้วเสริมแหนบเสริมเพลารอยไปนะคะ เรามีการลงหน้าเล่มวิศวะพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับโปรตอนเดียวเรามีโปรโมชั่นแถมตู้แถมรั้วค่ะ
และสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาถึงที่บอกเลยนะคะ ว่าเรามีการฝากเซ็นสัญญาและส่งมอบรถให้ถึงบ้านกันเลย
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถกับเซลล์สุดแซ่บนะคะ สามารถติดต่อเซลล์ติ๋ว 0906984622 ค่ะ
เซลฮาน่า 0996071670 ค่ะ
เซลนาเดียค่ะ 0980752026 ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสี่คนต้องบอกว่าขอบคุณค่ะ